โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมก็วันนี้นะเราก็อยู่ใน เว็บสุ่มอีกแล้วนะครับทุกคนก็เป็น FF Spin Shop นะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเติมนะวิธีการสมัครกันก่อนเลยดีกว่าครับเว็บนี้นะก็ยัง สมัครด้วย Facebook ไม่ได้นะก็ลองสมัครหลายรอบแล้วมันก็ไม่ได้สักที นะก็เดี๋ยวมานะครับมาดูวิธีการสมัครก็วิธีการสมัครก็ง่ายๆแหละนะก็ไม่มีอะไรมาก BBB นะครับ222นะก็ อันนี้ก็ตั้งให้ จำได้นะ BBB 222ก็ตรงนี้กับตรงนี้นะผมให้เหมือนกันนะแล้วก็กดสมัครไปได้เลยโอเคพอกดสมัครเสร็จแล้วนะผมก็ให้ใส่ไปนะนี่เลย ใส่รหัสที่เราสมัครไปเมื่อกี้เนี้ยโอเค เข้าได้แล้วนะก็ มาดูกันนะวิธีการเติมเงินนะครับก็เข้าไปที่ตรงนี้นะ แล้วก็นี่เลย จะมีคำว่า gift นะ truemoney.com ก็ให้เอา ซองของขวัญนะมาใส่ลิงก์ซองของขวัญมาใส่ตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยโอเคตอนนี้มีเครดิต100นะครับผมก็ เดี๋ยวมาวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มเป็น ID หมัดละกันนะผมการันตี ID หมัดนะครับมีทั้งหมัดไฟนะครับผมแล้วก็จะมี หมัดบูย่าหมัดอันนี้หมัดอะไรไม่รู้อะ หมัดไฟฟ้าหมัดโอ้โหเยอะแยะมากมายหมัดไซตามะหมัดมังกรหมัดน้ำแข็งหมัด โอเคงั้น99เครดิตนะครับผมเดี๋ยวกดไปเลยครับ มันการันตีนะสำหรับหมัดนะครับ โอเค โอเคน่าจะเป็น เป็น ID หมัดไฟครับ ก็เลื่อนมาด้านล่างครับผมก็จะเป็นอันนี้เลยนะเป็นหมัดไฟสุดหายากนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น ID แล้วก็ password นะครับผมก็ ถ้าน้องๆเห็นก็ ไม่สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพี่ได้เปลี่ยนรหัสแล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนรหัสก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้าให้ดูนะครับผมในเกมว่ามีอะไรอยู่บ้างครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูใน ID กันเลยครับว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าหรือโกหกนะครับผมก็ไปดูกันนะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนนะ ที่แบบอยากจะลองมาสุ่มก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปละกันไปดูใน ID กันว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับผมตอนนี้นะก็ได้เข้ามาเรียบร้อยนะผมก็จะเป็น ID นี้เลย ก็จะมีกางเกงไซตามะด้วยมีปัดหมัดไฟแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ก้านทองนะครับผม มีโอ้โหดูดิมีน่าจะครบนะ แล้วก็ตัวละครนะครับผมตัวละครก็จะเป็น นี่เลยนะค่อนข้างครบเลยแหละ เลเวล5ก็จะมีตัวละคร ใหม่ๆที่ไม่มีนะครับผมแล้วก็ ของเรื่องตัวก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ดูดิมีพวกอันนี้ด้วยนี่ครับผมราชาโป นะหมวก F มีไหมไม่มีหมวก F เลยครับผมแต่ว่าหัวคงหัวขามีหมด นะครับ นะ เฮ้ยมีชุดออร์แกนิกด้วยเหรอไหนดูชุดออร์แกนิกดิ ชุดออร์แกนิกนี่ครับ มีชุดอันนี้ด้วยนะชุดนอนไซตามะ นี่ครับของ rare นะไซตามะเนี่ย มีชุดอันนี้ด้วยเห็นไหม โคตรเท่ นี่มีชุดออร์แกนิกด้วยนะครับ ชุดซากุซ่านะครับผมชุดไทยนะนะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้ก็มีนะ โคตรเยอะอะดูดิ โคตรเยอะเลยครับผมเกงปีกนกเกงปีกนกมีไหม มาดูเกงปีกนกก่อนครับผมเกงปีกนก ปีกนกแดงครับผม ปีกนกแดงนะแล้วก็จะมีเป็นปีกนกฟ้า โอเคทั้งสองปีกนกนะครับ เรดไลท์มีไหมอ่ะเรดไลท์มีหรือเปล่า ไม่ได้ดูเลยนะเรดไลท์เรดไลท์ เกมพี่ตูนก็มีนะครับนี่เกมพี่ตูน โอเค ก็ค่อนข้างครบนะค่อนข้างครบนะครับ ID นี้แค่99 บาทเท่านั้นเอง โคตรคุ้มบอกเลย นี่รองเท้าเปล่า นี่นะครับผมของก็ประมาณนี้นะแล้วก็จะเป็นอาวุธนะครับ มีปืนเจ็ดด้วยเห็นไหมมีเมกาโลดอนนะครับผมแล้วก็ มาดูหมัดกันเลยครับหมัดโคตรเยอะครับ ID หมัดเป็น ID รวมหมัดจริงๆครับ ID หมัดจริงๆนะฮะ โคตรเยอะครับมีหมัดไซตามะด้วยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะผมก็สำหรับ คนไหนนะที่อยากจะลองสุ่มนะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็ ลองดูกันเอานะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะสำหรับผมได้คุ้มนะครับผมคุ้มมากนะแต่ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมถ้าเกิด คุ้มก็ลองเสี่ยงดูครับผมตามนั้นเนาะในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ